สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อุ๊งอิ๊งเผยทักษิณเสียใจที่ไม่มีโอกาสกราบพระบรมศพ สมเด็จพระพันปีหลวง วันที่ 27 ตุลาคม 2568 เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 40 นาที นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊ง อดีตนายกรัฐมนตรี และนายปิฎก สุขสวัสดิ์ สามีอุ๊งอิ๊ง เดินทางโดยรถตู้ส่วนบุคคล ยี่ห้อ Lexus สีดำ ป้ายทะเบียน 9 กษ 195 กรุงเทพมหานคร แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำ เนื่องจากอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นเดินไปยังกลุ่มคนเสื้อแดงที่สวมใส่เสื้อผ้าสีดำ ซึ่งบอกว่าพวกตนเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ มาเพื่อให้กำลังใจนางสาวแพทองธาร และนายปิฎกได้ยกมือไหว้สวัสดีกลุ่มมวลชน พร้อมร่วมถ่ายภาพมีสีหน้ายิ้มแย้ม ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา 30 นาที หลังจากที่นางสาวแพทองธาร และนายปิฎกได้เข้าเยี่ยมนายทักษิณภายในเรือนจำกลางคลองเปรม ระยะเวลา 30 นาที นางสาวแพทองธารเปิดเผยสั้นๆว่า เรื่องของสุขภาพพบว่าคุณพ่อสุขภาพโอเค อาการเครียดก็มีบ้าง อย่างไรก็ตามคุณพ่อก็บอกว่าเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสไปกราบพระบรมศพ เพราะคุณพ่อก็เคยถวายงานรับใช้หลายปี คุณพ่อฝากมาแบบนี้ ทั้งนี้ในส่วนของการพูดคุยเรื่องรายละเอียดการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจะมีพูดรายละเอียดกันภายในครอบครัว แต่ย้ำว่าเสียดาย ก่อนขึ้นรถยนต์ส่วนบุคคล เดินทางออกจากบริเวณเรือนจำ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ